วิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้าสายอ่อน หนึ่ง ประกอบใบมีดเข้ากับหัวเกียร์ โดยการถอดน็อตที่ยึดติดกับใบมีดที่หัวเกียร์ออก ตามด้วยใส่ใบมีด แล้วขันน็อตยึดลงไปให้แน่น สอง ประกอบบังใบเข้ากับตัวก้าน โดยการนำบังใบมาวางไว้ที่ตัวก้าน ซึ่งให้ห่างจากหัวเกียร์เล็กน้อย แล้วขันน็อตยึดบังใบทั้งสองตัวทั้งสองข้างให้แน่น สาม ประกอบมือจับเข้ากับตัวก้าน โดยการนำมือจับมาวางไว้ที่ก้าน แล้วขันน็อตให้แน่น ซึ่งต้องให้อยู่ในระยะที่จับถนัดมือ ประกอบชุดสายคันเร่งเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ให้นำปลายสายคันเร่งสวมเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ แล้วขันน็อตให้แน่น ตรวจสอบอุปกรณ์ทุกชิ้นให้อยู่ในลักษณะที่พร้อมใช้งาน